กราบสวัสดีค่ะน้องๆทุกคนตอนนี้พี่จีจี้ก็อยู่ที่ห้างแถวบ้านนะคะ วันนี้พี่จีจี้เจอน้ำลดราคาแกตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มของประเทศรัสเซีย อยากซื้อขนมหวานๆไปกินนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกน้ำกำโปดเลยอ่ะเอานี้ละกันทุกคนนี่หน้าตาน่ากินมากเลยนะ แล้วก็ราคาไทยประมาณสิบห้าบาทนะทุกคนก็เลยซื้อนะคะ มาซื้อโยเกิร์ตเจ้าเดิมเจ้าประจำของเรากระต่ายฟ้า อ่า Blue Rabbit ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็จะไป โอ้ยแกดูเค้กสิ เค้กน่ากินมากเลย แต่ว่าลายโบราณไปนิดนึง <laughs> ทุกคน อันนี้ก็เป็นโดนัทที่เรามากินประจำเลยนะคะ นี่โดนัท เราจะซื้อโดนัทกลับบ้านด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเค้กนะคะ ทุกคน ราคาก็ ไม่แพงนะคะ ราคาน่ารักมากเลย เราจะมาโซนนี้นะคะ เป็นโซนขนมค่ะ นี่สิ่งที่เราอยากมาซื้อแล้วก็ถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือขนมนะคะ ซึ่งมันจะเป็นพวกลูกอมอะไรอย่างนี้นะทุกคน อุ้ยนี่ไง มียี่ห้อนี้ด้วย ยี่ห้อเด็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปชิมนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อตัวนี้นะคะ เพราะดีมากบอกว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดู เราได้แล้วหนึ่งอย่าง เดี๋ยวเราจะเลือกอีกประมาณ สองสาม อย่างนะคะ ทุกคน อันนี้ราคากำลังลดราคาอยู่พอดีเลย แล้วมันก็ดูแบบน่ากินมากนะคะ เราจะเอาอันนี้สักประมาณ enough สามชิ้น <laughs> คนเราเอาไม่เยอะนะ เพราะว่าเราจะเอาไปชิมนะคะ ทุกคน มาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าให้ฉันจมแน่ฉันแอบศูนย์นะคะ มีคนแอบเปิดกำโปดของฉันนะคะ ทุกคน นี่อ่ะ ข้ามเรื่องกำโปดไปก่อนมาเบิ่งหน้าตาขนมค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหน้าตาขนมของเรานะคะ ที่เราจะเอามารีวิวนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชนิดด้วยกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมว่ารสชาติของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เออแต่ก่อนอื่นเอาไอ้หมอนเน่าออกก่อนนะคะ อยู่น้ำทุกสถานการณ์เลยหมอนอันนี้นะคะ นี่ เออนะคะ ถาดในบ้านมันก็มีแค่นี้นะคะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ก็ขอเอาออกไปสิลูก เจ้าหมอนเน่า นี่ออกไปจากเฟรมเออเดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มชิมนะคะ
มาเลยจ้ะทุก
ไปทีละชิ้นๆนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ดื่มน้ำกำปูดนิดนึงนะคะ มันมีคนแอบเปิดไปแล้ว ความจริงคือมันต้องเปิดเสียงแบบเสียงซ่า แกเข้าใจปะเออ มันมีน้ำตัวดีนะคะ แอบเปิดไปแล้ว โอ้ยไม่มีน้ำแข็งนะเธอ ถ้ามีน้ำแข็งคงจะซ่ากว่านี้นะคะ นิดเดียวนิดเดียว เพราะว่าเราไม่ค่อยดื่มน้ำอัดลมนะคะ
กินแปลกๆ โอเค ดื่มดื่มอ่ะอย่ามาแกล้ง
ก็ซ่าดีค่ะ ก็ซ่าดีนะทุกคน แล้วก็รสชาติก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราวนกลับมาที่เรื่องของขนมนะคะ ทุกคน ไปกันเลยชิ้นแรกฉันจะเออจะมาหลับตาสุ่มทำไมก่อนอีดอกขนาดก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะน้องๆขอโทษทีค่ะ พี่ก็ลืมข่าวนะคะว่าเออพี่ก็แบบอืม จริงๆอยากชิม ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก่อนเลยเพราะว่าหน้าตามันดูแบบว่า หน้าตามันดูแบบน่ารักน่ารักอ่ะแกมันดูแบบ snow มันดูแบบหิมะนะทุกคนนะเดี๋ยวขอชิมชิ้นนี้ก่อนเลยละกันนะคะแดงนะคะ ฉันก็ไม่เคยกินขนมชนิดนี้เหมือนกันนะทุกคนนะ น้องเป็นช็อกโกแลต เดี๋ยวขอเก็บห่อไว้เผื่อกินไม่หมดใส่น้องคืนนะทุกคนนะน้องจะเป็นช็อกโกโอ้ยทำไมมันดูรกไปหมดเลยช่องฉัน น้องจะเป็นช็อกโกแลตแม่น้องจะเป็นช็อกโกแลตแม่กลิ่นหอมเหมือนช็อกโกแลต กินกินกินก็กินไงจะกินอยู่โอ้ยตายแล้ว คุณพระ คุณพระ โอ้ my I love โอ้ my ทารกสิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบสิบเต็มสิบใครมารัสเซียต้องซื้อลูกสิบเต็มสิบตัวนี้พี่จี้ให้สิบคะแนนตัวนี้พี่จี้ให้สิบคะแนนสิบเต็มสิบแม่เอาไปเลย เอาไปเลยโอ้โหดอกอร่อยอ่ะ อุ้ยแซ่บแห้ง อร่อยมาก อุ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ น้องจะเป็น feel ทุกคนน้องจะเป็น feel วัฟเฟิลอ่ะทุกคนน้องจะเป็น feel แบบ feel วัฟเฟิลแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะเป็นวัฟเฟิลที่เคลือบด้วยช็อกโกแลตแล้วช็อกโกแลต ไม่ติดเพดานไม่ติดเพดานโอ้โหพูดมาน้ำลายไหล ช็อกโกแลตคือละลายไปกับปากอะแกคือมันแบบแล้วมันมีความหอมที่แบบหอมพอดีแล้วแบบเป็นวัฟเฟิลที่แบบไม่แข็งกรอบกรอบแล้วคือแบบไม่หวานจนเกินไปช็อกโกแลตไม่หวานจนเกินไปนี่คือถูกจริตกระเทยมากคือถูกจริตฉันมากอร่อยมากช็อกโกแลตไม่ติดเพดานแล้วหนึ่งเลิศสิบเต็มสิบอันนี้พี่จี้ให้สิบเต็มสิบนะคะ ชิ้นต่อมาขอเป็นแบบ feel แบบโยเกิร์ตแบบ feel แบบเปรี้ยวๆ feel แบบ วัยรุ่นน่ารักนะคะ feel แบบอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนพี่จีจะมาเป็น ตัวนี้นะคะ ขอรีวิวเป็นรสชาติไหนดี พี่จี้ชอบเอ่อ ขอกินเป็นบลูเบอร์รี่แล้วกันเป็นพวกบลูเบอร์รี่นะคะตัวนี้นะคะให้ดูชัดๆอ่ะเห็นไหม มันจะเห็นคุณเห็นได้ไงวะ อ่ะนี่นะคะอ่ะขอชิมเป็นรสไอ้ตัวสีแดงแล้วกันนะคะทุกคน ทุกคน โอ้ my god ลูกรักพระเจ้ามาก หน้าตาสวยมากแก แก หน้าตาสวยมาก น้องเป็นสีอย่างนี้อะแกเหมือนสีเล็บฉันเลย เหมือนสีเล็บฉันเลยแก ขอก่อนนะ ขอ รสชาติเปรี้ยวๆ รสชาติแบบ ฮะ อะไรไม่ได้พูดกับเธอ ฉันรีวิวขนมอยู่ I review darling เออ <laughs> เปรี้ยวนะคะ เหมือน feel แบบ นมนม นมนมเบอร์รี่เบอร์รี่ อืม อร่อยนะ อร่อยนะทุกคนนะ อันนี้อร่อยนะ กินได้แบบว่า แต่มัน มันติดแขวอ่ะ มันติดแข้วนะคะ แอบติดแข้วไปนิดนึงนะทุกคนนะ อืม กำโปดท่าคน เห็นชัดไหม เอากลับหัว โอ๊ย ตายแล้วมารีวิวจังใดเนาะสูบาทนี่ เอาเบิ้งชัดๆ เบิ้งชัดๆ ชัดบ่ล่ะ แกะเลยจ้า แกะเลย แกะยังไงก่อน แกะยังไง ที่มันเป็นไอ้เจ้าเนยถั่วนะคะ ไอ้ห่อนี้คือมันไม่ถูกจริตกับฉัน ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานอะไรที่มันเป็นถั่วๆเท่าไหร่นะคะ ก็จะชิมให้ทุกคนได้ดู อืม ไม่แซ่บ สำหรับฉัน ฉันบ่มักถั่วนะคะ สำหรับบางคนอาจจะชอบนะ แต่ว่าสำหรับฉัน ไม่ชอบค่ะ แหวกหวาน ต่อมานะคะ สุดท้าย เอ้ย แต่ไม่ท้ายสุด อันนี้เธอคือฉันลุ้นมากว่าข้างในน้องเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าน้องหน้าตาแบบรัสเซีย รัสเซียนะคะ เราก็อยากรู้ว่าขนมเนี่ยจะคืออะไรนะคะ ทุกคนข้างในเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ขออนุญาตแกะ เป็นช็อกโกแลตอีกแล้วเหรอ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะว่าฉันอ่านภาษารัสเซียไม่ออกนะคะ ทุกคน แล้วก็ผู้ช่วยฉันมันก็ขี้เกียจนะคะ มันไม่ช่วยฉันทำอะไรนะคะ ตอนนี้มันไม่อ่านให้ฉันนะคะ มันนั่งกินปลาสดอยู่ข้างๆฉันเนี่ย เออ อีผู้ช่วยขี้เกียจนะคะ นี่ หน้าตาน้องเป็นช็อกโกแลตอย่างนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอชิมนะคะ feel เหมือนเซี่ยงไฮ้บ้านเรา feel เป็นเซี่ยงไฮ้แต่ว่าเหมือนเคลือบโกโก้ ก็กินได้นะคะ ช็อกโกแลตค่อนข้างเข้มออกไปทางขมเลยนะ อืมสำหรับน้องคนนี้นะคะ อืม อันนี้ก็ โอเคนะคะ อันนี้ถ้าสิบคะแนนให้สักประมาณ ห้าแล้วกันนะคะ ขมออกขมนะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เหมือนเราจะเคยกินแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่เราก็จำไม่ได้ว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าทุกคนนะ อืม เดี๋ยวเราจะลองแกะนะคะ หน้าตาน่ารักนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นห่อกระดาษนะคะ ข้างในน้องก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ อืมสำหรับฉันจะไม่ค่อยชอบนะคะ ทุกคนมันเหมือนกับถั่วถั่วนมนมช็อกโกแลตคือ จะถั่วกับบ่ถั่วจะนมกับบ่นม รสรสชาติตีกันยึงยางนะพี่น้องนะ อืม อืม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 นี่กินอืมไม่ได้นะคะสำหรับฉันจะไม่ไม่ฉันไม่ชอบขนมรสชาติประมาณนี้นะแต่สำหรับคนอื่นอาจจะชอบนะ ถ้าเต็มสิบอันนี้จีให้ประมาณ สี่คะแนนละกันสาม สามคะแนนละกันนะคะ ทุกคนโอเคนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ ที่อดทนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบถึงแม้จะรีวิวไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แต่ก็จะพยายามเหมือนกับซื้อขนมมาแกะกินกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เนาะให้เพื่อนๆได้เห็นวิดีโอ แล้วก็ได้เห็นขนมของประเทศรัสเซียนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้พี่จี้ด้วยนะคะ พี่จี้ก็จะหาพยายามหาขนมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าเออมันมีแบบนี้นะประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะ ถ้ามารัสเซียก็ลองซื้อชิมได้นะทุกคนนะเออถ้าประเทศเขาเปิดอะนะ <laughs> สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับภาพแฟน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 ขอบคุณสำหรับภาพ fan art สวยๆที่จะลงไว้ให้ท้ายคลิปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ